สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับหลวงปู่เลื่อนวัดดอนผาสุกด้านหลังเป็นท้าเวสวรร อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชครับราคา1,000บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ีก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอโทร9 9 9 8 77 8 8 8 7 8 7 0 9 9 4848787ครับกดติดตาม YouTube ล้านพระคอมเพจล้านพระคอมเฟ b บ o k ล้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แช้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับหลวงปู่เลื่อนวัดดอนผาสุขด้านหลังเป็นท้าวเวสสวรอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชครับราคา1,000บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร09948 4 8 7 8 7ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ